ก็คือความผิดพลาดของเราเองก็ถ่ายไว้ที่ขณะนี้มาถึงโรงแรมแล้วเป็นเวลา
ตอนนี้มาถึงโรงแรมณเวลากี่โมงแล้วพ่อ
6 โมงพอดี
6 โมงพอดีรถติดอยู่แถวถนน
รถติดมาก
ห้วยแก้ว
โรงแรมสะอาด
โรงแรมใช้ได้เนี่ย
ที่พักดี สะอาด บริการดี อาบน้ำแล้ว
ไม่เปิดไฟตรงนี้หรอนะ
ลงไป
ให้ดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็โอ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีผ้าเช็ดตัวให้ มีแอร์ให้ ดูวิวข้างนอกดูวิวข้างนอก นี่แหละเชียงใหม่